สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่ง บาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะครับ กับของราคา หนึ่ง บาทที่พี่อันซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะจ๊ะกับผ้าอัดเม็ดราคา หนึ่ง บาทนะจ๊ะก็ตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่ในรูปแบบของซองนะครับ แล้วพอแกะออกมานะครับ มันก็จะเป็นเม็ดๆนะจ๊ะเขาถึงบอกก็ไงครับว่าเป็นผ้าอัดเม็ดนะครับ นี่มันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะจ๊ะปึ๊บพอโดนน้ำปุ๊บนะครับ มันก็จะขยายขนาดนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบห้า เซนนะครับที่เขาเขียนไว้นะครับ ก็เนี่ยก็ได้ขนาดนี้นะครับ นี่เราให้ดูเนื้อผ้าจ้าเฮ้ยค่อนข้างที่จะดีนะค่อนข้างที่จะดีนะเอามาเช็ดหน้าเช็ดมือได้นะครับ ก็แต่ว่าตรงๆนะพี่อันซื้อมานะครับมาเช็ดหิ้งพระนะครับผ้าอย่างนี้นะครับพอดีเห็นมันแปลกดีไงกับราคาหนึ่งบาทก็เลยเฮ้ยลองดูลองดูว่าเป็นไงกันบ้างโอ้ออกมานะครับ ขนาดนี้เลยอ่ะคุ้มอยู่นะจ๊ะคุ้มอยู่นี่ นะครับ เดี๋ยวก็ไปใช้เช็ดหิ้งพระนะครับว่าตอนนี้มันจะปีใหม่แล้วนะจ๊ะก็อ่ะให้ดูด้านข้างนะครับ เนื้อผ้าก็จะเนี่ย เนี่ยนะครับ ใช้ได้อะเช็ดพวกหิ้งพระกำลังพอดีนะครับ ไม่ได้หนามากนะครับ นี่ประมาณขนาดนี้นะครับ ก็ถ้าเกิด เทียบกับผ้าเย็นนะ ก็จะมีความหนากว่าผ้าเย็นนิดเดียวนะครับ ไม่ได้หนากว่ากันเยอะนะครับก็เกิดเทียบกับผ้าเย็นนะก็หนากว่ากันนิดเดียวนะครับ ไม่ได้หนากว่ากันมาก ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เอาไปใช้เช็ดโต๊ะเช็ดอะไรได้นะครับ แต่ว่าพี่อันซื้อมาเช็ดหิ้งพระนะจ๊ะก็เห็นว่ามันแปลกดีอยากรู้อยากรู้นะครับว่ามันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย เนี่ยมันก็จะออกมาแล้วนี่นี่ได้ขนาดเท่านี้นะครับ แล้วเนื้อผ้าก็โอเคครับ โอเคครับพี่อันก็เออใช่ เดี๋ยวใครสนใจพี่อันจะทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ แล้วก็ซื้อทันช่วงโปรโมชั่นราคาหนึ่งบาทด้วยนะจ๊ะ เพราะว่านะครับเดี๋ยวนี้ของราคาหนึ่งบาทนะครับ มันก็จะอะไรมาแป๊บๆนะจ๊ะ มันไม่ได้มาแบบยาวนานนะครับ เมื่อก่อนแบบโอ้โหมันอยู่นานๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันแป๊บเดียวนะจ๊ะ มันแป๊บเดียวนะครับ ดังนั้นก็ซื้อให้ทันด้วยนะจ๊ะ เพราะบางคนเห็นว่าพี่อันรีวิวว่าพี่อันทำไมผมกดลิงก์พี่อันแล้วมันไม่ขึ้นหนึ่งบาท คุณซื้อไม่ทันจ้ะ คุณซื้อไม่ทัน ก็รอรอไปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็มันคงจะวนกลับมาใหม่อ่ะหนึ่งบาทนะครับ โอเคครับพี่โอจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ